สวัสดีค่ะทุกๆคนทริปนี้นะคะ ก็เป็นทริปแรกที่เราเช่ารถกันค่ะ พร้อมแล้วนะคะ ก็ไปกันเลยค่ะ ทริปนี้นะคะก็ใช้เวลาขับรถประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งค่ะ ก็Joffre Lake นะคะ ก็ห่างจากตัว Whistler ไปประมาณ 1 ชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะ ระหว่างทางนะคะ ก็จะมีสวนเบอร์รี่ค่ะ แล้วก็จะมีอาหารเช้าที่ค่อนข้างอร่อยมากๆเลยค่ะ ทุกคนบรรยากาศดีมากๆค่ะวันนี้ ถึงแล้วนะคะทุกคน Joffre Lake ค่ะ ก็คืออย่างที่เห็นจากป้ายเมื่อกี้นะคะ ก็มีทั้งหมด 3 lake ค่ะ ทุกคนก็มีตั้งแต่ lower lake นะคะ middle lake ค่ะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็น upper lake ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดถึง upper lake นะคะ ทุกคนก็คือจะใช้เวลาเดินไปทั้งหมด 3 ชั่วโมงค่ะทุกคน
And love is all we'll ever try.
ตอนนี้เราเล่นอะไรกันอยู่คะ
ต่อคำค่ะ
ขอคำ
คนที่อยู่ข้างหน้าคืออะไรคะ The winner ค่ะ
The winner
We'll go through the wastelands.
แวนคูเวอร์
เวอร์วังอลังการ
We'll go through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on.
สรุปการเดินทางครั้งนี้นะคะทุกคนเหนื่อยแต่คุ้มมากๆเลยค่ะ